กิจกรรมเส้นทางสีแดงเพื่อสันติภาพวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์พวกเราเดินทางมาถึง ปราสาทนครธมนครวัด พวกเราได้เพิ่งผ่านด่านชำระเงินนะฮะ มาเมื่อสักครู่นี้ ค่าธรรมเนียมการเข้าชมก็ตกคนละ 20 เหรียญนะฮะหรือว่าประมาณคนละ600 บาท นะครับ และนี่เป็นทางเข้าอุทยานนะฮะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โปรแกรมใน วันนี้ก็คือว่าเราจะเยี่ยมชมปราสาทนครธมนครวัดและปราสาทอื่นๆที่อยู่ใน แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นพวกเรามีนัดรับประทานอาหารเย็นกับพี่น้องคนไทยที่อยู่ในกัมพูชานะครับซึ่ง ทางคุณวิชัยนะครับผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมอังกอร์ซิตี้ได้ให้ความอนุเคราะห์ อาหารและก็ที่พักของเราตลอดระยะเวลา 2 วันนะครับรวมถึงคุณนพดล ที่ได้รับพวกเราจาก ด่านช่องสงามมาถึงที่เสียมเรียบและได้ให้ความอนุเคราะห์ ที่พักแล้วก็อาหารกับพวกเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้